สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาชมการทำงานของ StarAirSound นะคะ Maserati Levante มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นมีแต่ลมนะคะตรวจเช็คแล้วพบว่าน้ำยารั่วค่ะ ลูกค้าอนุมัติให้เราเปลี่ยนคอยล์เย็นหน้าและคอยล์เย็นหลังนะคะ ก่อนลงมือปฏิบัติงานเราจะทำการคลุมผ้าเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ค่ะช่างได้ถอดคอนโซลออกมาแล้วนะคะ เราจะนำมาวางไว้บน shelf ตามมาตรฐานค่ะ แยกคอยล์เย็นหน้าหลังออกมาแล้วนะคะ เคสเปลือกตู้แอร์หน้าหลังที่ถอดออกมาเราจะนำมาล้างทำความสะอาดให้ด้วยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเช็ครั่วคอยล์เย็นหลังนะคะ คอยล์เย็นหลังรั่วจริงตามที่ช่างประเมินนะคะ ภาพคอยล์เย็นหน้าและคอยล์เย็นหลังเราจะส่งให้ลูกค้าดูทางบ้านเขียวนะคะ เราติดตั้งทำฟองน้ำเคสเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ด้วยค่ะ ประกอบตัวคอยล์เย็นหน้าหลังเข้ากับเซตตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยค่ะ และรถของลูกค้าเป็นระบบน้ำยาแอร์ตัวใหม่ อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ วาย เอฟ ค่ะ เราจะมีน้ำยาเฉพาะของรถที่มาสเปคนี้ค่ะ เราใช้เครื่อง อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ วาย เอฟ มาตรฐานของ Denso ค่ะ เมื่อเราประกอบเสร็จนะคะ เราจะทำการ vacuum เพื่อดูดความชื้นออกจากระบบค่ะ
ภาพนี้จะเป็นภาพ Data เพื่อดูอุณหภูมิหน้าคอยล์เย็นนะคะ
test ระบบแล้วแอร์เย็นฉ่ำตามมาตรฐานค่ะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าเราจะทำการพ่นฆ่าเชื้อด้วยน้ำยามาตรฐานจากอังกฤษค่ะ